สวัสดี ชาวคณิตศาสตร์น้องๆลูกๆหลานๆก็จะมาคุยให้ฟังเรื่องการใช้งานโปรแกรม GeoGebra Classic 5 ทำไมต้องเป็น Classic 5 ด้วยนะ จะคุยให้ฟัง คือ ครูเข้าไปในสถาบันโปรแกรม GeoGebra ได้อยู่ในสถาบันนะ geogebra.org โปรแกรมเหล่านี้สร้างโดย มีจุดเริ่มต้นจากนักศึกษาทำโปรเจกต์อยู่ในประเทศออสเตรียยุโรปตะวันออก นะชื่อมากัส โฮเฮนทาเลอร์อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คงไปอยู่ในสหรัฐอเมริกานะ ทีนี้เวลาจะศึกษาเนี่ย เราก็ไปดูในแอปดาวน์โหลดมันจะมีอยู่ด้วยกัน7โปรแกรมด้วยกันนะ ตัวไหนที่มี star เนี่ยแสดงว่าเล่นในเน็ตได้เลย นะดาวน์โหลดก็ได้ลงในเครื่องนะ ลงในโทรศัพท์ลงใน iPad อะไรต่างๆเป็นแอป ทีนี้มาดูตัวที่ตัวนี้เป็นต้นตระกูลนะ มันไม่สามารถเล่นในเน็ตได้แต่ชิ้นงานเนี่ยเอาขึ้นบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างดี เหมาะที่จะทำสื่อ ที่สุดนะเวลาใช้ก็แนะนำให้จริงๆตัวนี้กับตัวนี้ทำได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ใช้ในการทำสื่อฉาบฉวยดี นะถ้าสร้างงานเนี่ยแนะนำไม่ใช่ตัวนี้นะ สร้างงานครูเล่นมา ตั้งแต่ปี5หลังปี5 5 3 5 4ตั้งแต่ปีน้ำท่วมใหญ่ นะก็เล่นมานานจนเจาะลึกเข้าไปแต่ว่าทำรู้หมดไหมก็ไม่รู้แต่ทำอะไรก็ทำได้ในเรื่องของสื่อคณิตศาสตร์ นะทั้งเลขคณิตพิชคณิตครูตัด ครูไม่เน้นเรื่องเลขานะแต่ทำได้เลขาคณิตเนี่ยส่วนมากเรา เห็นพวก โปรแกรมแบบนี้นึกถึงเลขาไปสร้างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจริงๆมันมีอะไรยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะนะ เวลาจะใช้งานก็ดาวน์โหลดนี้ก่อนดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้ นะมาติดตั้งลงในเครื่องปั๊บแล้วก็ไปดูเนี่ยอันนี้ เข้าไปตรงนี้ กำลังดาวน์โหลดอยู่ นะแป๊บเดียว พอดีครูดาวน์โหลดเสร็จแล้วแหละครูปิดก่อน ออกแล้วครูออกไปแล้วครูก็มาดูในนี้ ในกระเป๋าสีเหลืองเนี่ย เข้าไปใน กระเป๋าดาวน์โหลด ก็จะมีโปรแกรมที่ครูดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่5นะเป็น step ใหญ่ที่2แล้ว step ที่เขาทำอัปเดตเนี่ยน่าจะทุกอาทิตย์เลยมันมีการอัปเดตทุกอาทิตย์เลย นะเราก็ double click ตรงนี้ติดตั้งลงในเครื่องเลย English มันมีอะไรมั่งมีแต่ภาษาอังกฤษนะเวลาจริงๆภาษาไทยไม่มี นะแต่ว่ามันทำเป็นภาษาไทยได้เวลาเอาขึ้นอินเทอร์เน็ต หรือเล่นเป็นเมนูภาษาไทยก็ได้ next ไป ติดตั้งไปเลย install ไปเลยง่ายๆ เน็ตเร็วๆก็ ใช้เวลาเดี๋ยวเดียวนะ run GeoGebra ก็ run คลิก run คลิกออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องมือเนี่ย เป็นปุ่มที่ใช้งานอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวครูจะคุยให้ฟังสำหรับคนที่สนใจนะจะส่งคลิปไปให้ทีละอย่างทีละอย่างเพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ย ครูก็เขียนอยู่นะแต่เนื่องจาก โปรแกรมมันอัปเกรดไปเยอะนะหนังสือ เอกสารครูเลยเก่าไปหน่อยนะ หน้า169หน้า170หน้าก็มีบางเรื่องที่ไม่ทันเรื่องนี้เขาอัปเกรดเร็วมาก ก็การให้งานนะครูได้ทุกอันนะใช้ได้ทุกใช้เป็นหมดอ่ะ เพราะชิ้นงานครูที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะให้โชว์ให้ดู ครูทำขึ้นมาตั้งกี่ชิ้นนะ500กว่าชิ้นดูนะไม่ได้โม้เล่นนะ เข้าไปก่อน เนี่ยโปรไฟล์เข้าไปในโปรไฟล์ครูเนี่ยครูสอนจริงๆ เนี่ย นะ มีประมาณ500กว่าชิ้น500กว่าชิ้น ประมาณ10 10 14 14 3 4ประมาณ40กว่าแถว40กว่าแถวอะไรเงี้ย40กว่าแถว4 46 4ไม่ใช่ดิ4ประมาณเป็น100กว่าชิ้น110 130ชิ้น130แถวเนี่ย130ชิ้นลองเอาคูณดูได้เท่าไหร่ นะก็เป็นชิ้นงานเนี่ย มันสามารถทำสื่อทำแบบเนี่ยตรงนี้ อย่างกรณีเนี่ยเล่นในโทรศัพท์ได้เล่นใน iPad ได้นะ เนี่ย ขยายตรงนี้ มันก็เล่นได้แต่ต่อไปอย่างกรณีข้อนี้เราก็ถ้าในโทรศัพท์เราก็จิ้มเอามันจะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาในโทรศัพท์ให้ถ้าดูใน PC มันก็จะมีอย่างนี้นะเวลาตอบอะไรเนี่ย x -8 ฮะ x -8 คูณอะไร x x บวก1เนี่ย ปิดวงเล็บ นะตอบเสร็จแล้วก็โอเคตกลงก็ถูกต้องนะจะมีเฉลยด้วยนะ อีกข้อหนึ่งอันนี้ก็6 8 48 6 8 48 x คือมันจะเป็นตัว x ตลอดอะเพราะว่า x เนี่ยมันเป็นตัวแปรในระบบนะ ถ้าตัวแปรที่เราตั้งขึ้นเองเนี่ยเป็นพารามิเตอร์เนี่ยมันเป็น a b c d อะ ต้องเรียนรู้ก่อนถึงจะรู้นะอันนี้ x -8 x -6 นะ ลองดู x -6 ทำไป20ข้อเด็กทำด้วยมือถือนี่แหละ6 8 48อ่ะดูนะ ตกลงได้2ข้อทีนี้ครูจะทำผิดมากโจทย์ใหม่มา สมมติครูทำผิด อันนี้ก็11 9ถ้าทำแล้วมันจะคล่องนะ11 2 22 11 2ก็ได้เป็น x บวก11สมมติเด็กไม่รู้เรื่อง นะต้องตอบนี้เขาให้ตอบในตื่นหรือเป็น x -2 ครู แต่ครูจะพิมพ์ผิดไงครูจะเอาลบมาอยู่นี่ แล้วเราตอบโจทย์ ผิดจ้านะจะตอบเฉลยให้ตอบอย่างนี้ เห็นไหมดีไหมโปรแกรมนี้ทำได้หมดทั้งแคลคูลัสทั้ง สถิติทั้งโอ้ย อนุกรมความน่าจะเป็นได้หมดเลยนะครับ วันนี้ ก็ฝากให้